วันนี้มาดูช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ โอ้โห ช่างขมักเขม้นครับ ใครที่สนใจจะติดกล้องวงจรก็ติดต่อมาได้นะครับผมเรามีช่างบริการครับ นอกสถานที่อยู่ไร่ปลายนาสนใจอยากติดกล้องวงจร ติดต่อเรามาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ บ้านเฮาอยู่นอกทงไฮ่ทงนา อยากมีกล้องไปเป็นยามในตัวก็ติดต่อมาได้ครับผม พามาเบิ่งเพิ่นติดกล้องวงจร รักษาสิ่งรักษาของอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม สมัยซุมื้อนี้ต้องกล้องวงจรปิดเท่านั้นครับผมที่ช่วยเราได้ ท่านใดสนใจที่จะใช้บริการติดต่อมาทางเราได้ เราจะติดต่อช่างผู้เชี่ยวชาญให้ครับผม